สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ วันนี้เพชรมีคลิปนะคะสุดพิเศษมาฝากเพื่อนๆนะคะให้ได้ชมกันนะคะ คลิปนี้นะคะเพชรได้ขออนุญาต คนไข้แล้วว่านะคะขออนุญาตทำคลิปวิดีโอซึ่งจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ชมนะคะ ซึ่งนะคะ คลิปนี้เป็นวิธีการนวดบำบัดนะคะ อาการกระตุกของขาขณะนอนหลับนั่นเองนะคะ สามารถพบได้หลายๆส่วนนะคะ หรือว่ากระตุกทั้งตัวขณะนอนหลับนะคะ แต่ที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือขานะคะ จนนะคะอาการนี้นะคะมีชื่อเรียกเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งเป็น ชื่อเฉพาะว่าโรคสภาวะขากระตุกขณะนอนหลับนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นภาษาแพทย์ก็เรียกว่า โรค Periodic Limb Movement Disorder นะคะ เป็นอาการที่นะแสนทรมานนะคะของ คนไข้หรือว่าใครที่กำลังเป็นอยู่นะคะ ซึ่งนะคะ พบได้ไม่มากนะคะ ซึ่งที่ใครเป็นก็จะนะคะสร้างความรำคาญแล้วก็ทรมานให้กับนะคะคุณนะคะโดยเฉพาะขณะที่คุณกำลังนอนหลับนะคะในช่วงเวลากลางคืนนะคะหรือว่าช่วงเช้านะคะก็กระตุกอีกช่วงตอนบ่ายหรือว่าที่ เป็นมากๆเป็นเวลานานก็กระตุกช่วงเวลานอนนะคะขนาดเรานอนตีหนึ่งถึงตีสองนะคะบางท่านกรณีก็จะกระตุกนะคะเป็นเวลา 20-90 นาทีเลยนะคะ ซึ่งคนไข้คนนี้บอกเพชรว่านะคะ อาการกระตุกของขาของเขานะคะได้เกิดมาแล้วนะถึง 25 ปีนะคะ โอ้โหนานมากแล้วนะคะตอนเริ่มที่จะเป็นนะคะ คนไข้คนนี้ก็ได้ไปพบแพทย์นะคะซึ่งพบแพทย์ที่ต่างประเทศเขาก็บอกว่า หาสาเหตุไม่ได้แล้วแพทย์นะคะหรือว่าคุณหมอก็ให้ยาทานมา จะเป็นยาคลายกล้ามเนื้อนั่นเองทานเยอะมากนะคะ6เม็ดนะคะต่อวันนะคะซึ่งอาการเหล่านี้ก็จะกระตุกนะคะตอนเช้านะคะซึ่งถ้ากระตุกเมื่อไหร่นะคะคนไข้ก็จะทานเป็น2เม็ดนะคะแล้วตอนกลางวันก็กระตุกอีกทานอีก2เม็ดนะคะแล้วนะคะช่วงเวลากลางคืนนะคะตอนตีหนึ่งถึงตีสองกว่าๆก็จะทานอีกนะคะ2เม็ดรวมกันแล้ว6เม็ดนะคะได้ทานนะคะยาวนานถึง25ปีนะคะ นะสุดท้ายนะคะเขาก็นะคะไปทุกที่แล้วนะคะก็ไม่หายนะคะโชคดีมากๆที่ลูกชายของคนไข้คนนี้ได้มานวดกับเพชรก่อนเขาก็แนะนำให้คุณแม่มาหาเพชรเพชรก็นะคะซึ่งเป็น เคสแรกของเพชรเลยนะคะที่ได้นะคะเจอนะคะอาการนะคะที่พบแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่เคยพบมาก่อนเลยนะคะ เป็นการกระตุกของขาเห็นไหมคะ เหมือนเอาไฟฟ้านะคะมากระตุกช็อตช็อตช็อตตรงบริเวณขาเลยจะนะคะ กระตุกดิ้นทั้งขานะคะ แล้วก็ฝ่าเท้าหมดเลยนะคะ สาเหตุที่เพชรได้ค้นพบนะคือนั่นก็คือนะคะเพชรว่าเกิดจากอาการนะคะเครียดสะสมนะคะความเครียดสะสมของคนไข้ แล้วก็ เกิดจากนะคะ ความวิตกกังวลนะคะเกิดอาการอดนอนหรือนอนไม่หลับนั่นเองนะคะหรือและอาจจะเกิดจากนะคะโรคบางชนิดอย่างเช่นโรคเบาหวานโรคไต หรือว่าโรคเส้นเลือดในสมองตีบก็ได้นะคะ สำหรับนะคะคนไข้คนนี้สาเหตุที่เกิดนะคะอาการกระตุกของขาก็เกิดจากนะคะความเครียดนั่นเอง เพราะว่าเขาบอกว่านะคะตั้งแต่เด็กๆอายุยังน้อยก็ เป็นเด็กที่มีความเครียดนะคะปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวนั่นเองนะคะสุดท้ายเพชรก็ได้เช็คนะคะร่างกายทุกส่วนนะคะบางจุดที่เพชรกดนะคะ จุดตรงบริเวณส่วน ขมับนะคะจุดตรงบริเวณหลังใบหูนะคะกดตรงนั้นก็จะมากระตุกนะคะตรงขาบางนะจุดตรงบริเวณนะคะนิ้วก้อยหรือนิ้วนางนะคะกดจุดตรงนั้นก็จะมากระตุกตรงบริเวณขานั่นเองนะคะเป็น มากที่สุดก็จะเป็นขาข้างซ้ายนะคะขณะนี้นะคะคนไข้คนนี้มารักษากับเพชรเป็นเวลา8อาทิตย์แล้วนะคะ หลังจากการบำบัดนะคะครั้งแรกเพชรนะคะก็หาสาเหตุก็นวดกดจุดรักษาไปนะคะหลังจากการ นวดไปแล้วนะคะ เพชรก็บอกให้นะคะคนไข้ได้นะคะลดยาลงจาก6นะคะเหลือ4นะคะและครั้งที่2จากนะคะจาก4ก็เป็น3นะคะจาก3เป็น2แล้วก็ครั้งสุดท้ายจาก2เหลือ1นะคะ แล้วก็นะคะ หลังจากนั้นนะคะอาการได้ดีขึ้นนะคะ จะให้ลูกค้าเว้นระยะห่างนะคะหลังจากการนวดก็นะคะจาก1นะคะ1เม็ดแล้วก็นะคะเว้นไปอีก3วันนะคะก็จะอีก1เม็ดนะคะ จากนี้นะคะ8อาทิตย์แล้วนะคะลูกค้าได้หยุดยานะคะ ข้างขาข้างขวานะคะการกระตุกนั้นหายไปเลยไม่มีเลยนะคะซึ่งเพชรดีใจมากๆนะคะส่วนขาข้างซ้ายนะคะก็จะ เหลืออีกนิดเดียวนะคะ อาทิตย์หน้านะคะ คนไข้คนนี้ก็จะมารักษากับเพชรอีกนะคะ เพชรขอบอกเลยนะคะ ว่าเพชรดีใจสุดๆเลยนะคะสำหรับเคสนี้ก็จะเป็น case study ที่ดีที่สุดของเพชรแล้วนะคะ คุณลูกค้าคนนี้หรือว่าคนไข้คนนี้ก็จะเป็นนะคะ อาจารย์ที่ดีที่สุดสำหรับเพชรเลยนะคะ เพชรก็จะจดจำนะคะ การบำบัดนะคะในครั้งนี้นะคะเพชรก็จะได้เขียนนะคะบันทึกเอาไว้ว่าถ้าลูกค้าคนไหนที่เป็นแบบนี้อีกเพชรก็สามารถที่จะช่วยนะคะคนไข้ได้นะคะ เห็นไหมคะหลังจากนั้น นะคะเพชรก็จะนะคะรู้วิธีการหยุดนะคะการนวดหยุดการกระตุกของขานะคะจากที่เป็นมากๆเลยนะคะเป็นเวลานวด2หรือ3ชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นก็จะนะคะลดน้อยลงนะคะ ในการนะคะปิดการบำบัดนะคะรักษานะคะ อาการกระตุกของขาก็จะหายไปแล้วก็ช่วยให้คนไข้ได้หยุดยานะคะ เป็นระยะยาวหรือว่าตลอดชีวิตนะคะซึ่งเป็น case study ที่ดีมากแล้วทำให้เพชรนะคะได้ช่วยและรักษาคนไข้นะคะแล้วคนไข้ก็จะมีความสุขและดีใจมากๆนะคะ เพื่อนๆคิดอย่างไรกับคลิปที่เห็นนะคะน่ากลัวไหมหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถเขียนคอมเมนต์เขียนคำถามได้ในใต้คลิปนะคะและเพชรขอฝากไว้ด้วยนะคะ ใครเห็นในคลิปนี้น่ากลัวแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะจงรักษาสุขภาพกันไว้อย่าได้เป็นอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้อีกนะคะจงห่างหายจากโรคภัยและมีความสุขทั่วหน้ากันนะคะอย่าลืมนะคะรักษาสุขภาพกันนะสำหรับวันนี้เพชรขอฝากไว้ด้วยนะคะ ใครชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรักนะคะนำคลิปนี้นะคะไปเป็นประสบการณ์นะคะในการได้ชมนะคะได้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เพชรต้องขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านค่ะ พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ